สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับร้าน JS เจริญยนต์นะครับ มี Yamaha นะครับคันนี้เป็น DT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Mono นะครับเฟรมเหลี่ยมนะครับรถคันนี้เก็บรายละเอียดแล้วทั้งคันนะครับผม นะครับ เอกสารก็เล่มเขียวนะครับ พร้อมสำเนาบัตรนะครับ ชุดโอนนะครับ แล้วก็มีแข้งเดิมให้นะครับ เครื่องตัวนี้เปลี่ยนมานะครับแล้วก็มีเคมีแข้งเลขเดิมให้นะครับ ตรงเล่มนะครับ ก็เดี๋ยวดู detail รอบๆคันก่อนนะครับรถคันนี้ขับใช้งานได้เลยนะครับ อุตลูปสองทีใช้งานถังแยกนะครับ ระบบไฟติด หน้าหลังนะครับ ไฟเลี้ยวต้องหาแบตใส่เอานะครับ รถคันนี้ได้เป็นล้อปีเนียมนะครับ Racing Boy ยางใหม่หน้าหลังเลยนะครับ สวยๆเลยคันนี้เก็บงานมาสวยๆเลยนะครับ อะไรแท้เดิมหลายจุดเลยนะครับ สีสวยนะครับ สภาพสี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่เครื่องแห้งๆนะครับ เป็นคาบูเคเลียมนะครับผม คันสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะครับ โซ่สเตอร์ก็ของใหม่ นะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ ชุดไฟท้ายขาทับทิมเดิมเลยนะครับ ล้อหลังก็ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับล้อปีเนียม Racing Boy นะครับ สวยๆครับสวยๆ นี่ครับเครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องตัวนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับ แต่มีแข้งเดิมที่เป็นหมายเลขตรงกับเล่มให้นะครับ ลูกค้าสามารถไปจดทะเบียนใหม่ได้เลยนะครับ เอกสารทุกอย่างครบนะครับสำเนาบัตรนะครับ เล่มเขียวนะครับ แข้งเลขเครื่องที่ตรงกับเล่มก็มีให้นะครับ แล้วก็มีสำเนาเปลี่ยนชื่อให้นะครับ เอกสารก็ครบหมดเลยทุกอย่างเลยนะครับ รับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อรถจากร้านเราไปโอนไม่ได้เรารับคืนนะครับ เต็มจำนวนนะครับผม นี่ครับทับทิมแท้ด้วยนะครับ หูไฟ นะครับ ระบบเบรกหน้าเบรกหลังใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็นี่เป็นกระจกแท้ด้วยนะครับ นี่ยามาฮ่านะครับผม นี่พวกล็อกเบาะอะไรก็มีให้นะครับ สวยๆนะครับ ท่อเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับ ต้องไปหาแบตใส่เอานะครับผมตอนนี้ระบบไฟติดหน้านะครับ ไฟไฟหน้าไฟท้ายติดนะครับผม เครื่องร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยคันนี้ เครื่องดี เครื่องดีมากนะครับ ระบบไฟหน้าไฟท้ายติดนะครับผม เครื่องไม่มีดังนะครับ เครื่องดีเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยเครื่องนะครับ เครื่องเกียร์คลัตช์นะครับ ไม่มีหลุดไม่มีคลัตช์ลื่นนะครับผม สีผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีสวยนะครับคันนี้ โช้คหน้าโช้คหลังดีนะครับ อะไรแท้เดิมเยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ สี่เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสองแปด นะครับผม หรือแอดไลน์เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสองแปด นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากซื้อคันนี้นะครับผมก็ ทักไลน์เข้ามาได้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากขายก็แอดไลน์เบอร์เมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ ส่งรูปมานะครับ เดี๋ยวทางร้านตีราคาให้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ